สวัสดีครับปลาปลาไอ้บะลีแก้วไดีหรอวะย่างค่าย่างไก่แพะควนปลสักครู่สักครู่อันนี้ยังคิ้วเง่าอยู่จิครับยังคิ้วเง่บป่ะนี่เยงาสักครูนะคะของเสียพ่นลอยพ่นลอยหลายเลยของเสียของเสียพ่นลอยอันนันนอี้ร้านเขาอยู่ทั้งใดครับร้านเขาเฮทไคล์เนาะอยู่ทั้งมูส์สาม มีสามมีมีซื้อรล้วมียังบ่ต้บอกซื้อบ้านเจ้าแม่ซื้อซื้อแล้วขนมคาเออกะว่างสนอนเด้ะเดี๋ยวสื่อลงยืดทั่วไปยังไงไอ้อคุณหนุ่มค่าจากไรอ้อยคุณหนุ่มนะครับสนับสนุนวันนี้ครับไรอ้อยขมคาไรอ้อยขนมมีอาหารเยอะแยะนะครับ เบื้องกับเป็นต้น่นากินเลรวครับอาหารครับสอเคารัเลสีล่วด้วนะคะันจมขาเทวเรเาค่ะคน้มเขาแถวก็ขาหมูจ้ะค่ะอร่สุดยนะคะแล้วรวยค่ะคนทำก็รวยคนกิน ย่อมชมที่อื่นก่อนนะครับนี่แหละวันนี้

เพแตเนพลนจักถวยนะครับขอบคุณไหครับทางด้านในท่าพนิต ำทำานพี่ีอยู่นะครับเดินไปน คุณดูหน้าตาอาหารตรงนี้หน้าเลยนะครับเนือเนี่ยเดี๋ยวพี่ใส่ไปแลครับเอาเลยค่ะี๋ยวเดี๋ยวข้านดีกก่อนลงลงท่านจัใสซก่อน จากล้านั้นก็อน่านครับลูกทานจากร้านไหนบวกเนี่ยลูกทานจากร้านไหนครับลูกทานจากมูซาขนขาดล้านซุปยำงอานส้เด็ดนะคะครับเอามาทำไมอีกไม่ใส่น้ำ <c oughs> เราเช้นให้ก่อนแล้วเดือดจ้นอันนี้มัด คิวยาวนะานี้เนาะแล้นี้คิวยาวนะครับลานี้

ขอรวยนี่ยอะไบ้ลูกขอบคุณค่ะตอนนี้เราจะมากินข้าวปุ้นกันนะครับเดี๋ยวจะย่อยกินทุกรีานนะครับกินร้านนี้แล้วก็จะมากินร้านนี้ตัวทำกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่นะแรงกันพี่รวยาูหมอ้ยทนี่กินมาเงส่วนมานีบ้าส่วนส่วน่วอไอย่งกนีนีนี่่วนมโอ้ยนี่ยูนี่ยู สำหรับร่วนนี้ห้อไปกินก้บปุ่นกันคนนะครับจะสามาเก็บภาพบรรยากาศที่น้องมื้เท็นครับ